สวัสดีครับ ผมเอนะครับจากประกิตมอเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ พาทุกท่านนะครับมาดูรถนะครับอีซูซุนะครับ NPR 150 มินิบัสนะครับ วันนี้มาดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ มาตั้งแต่เริ่มเป็นแชสซีเลยแชสซีเราเป็นแบบแชสซีสำหรับรถมินิบัสเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะแตกต่างอะไรกับ ตัวธรรมดาบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ แตกต่างแน่ๆเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นแหนบสำหรับรถมินิบัสเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับเบรกกันโคลงนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพิ่มความปลอดภัยด้วยยางเรเดียลแบบไม่มียางในนะครับ ผม ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรกันอันนี้จะเป็นหัวมาให้เลยนะครับ พร้อมเบาะที่นั่งมาให้ด้วยนะครับยังไม่ได้ใส่เบาะนะเบาะถอดออกไปนะครับ แล้วก็มีพร้อมกับไมค์เดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้ดูนะครับ ขออนุญาตนิดนึง วันนี้มาสดๆแกะกันให้ดูเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตัวไมค์นี้ก็สามารถ ต่อไปที่มินิบัสได้เลย ใช้ไมค์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ เหมาะกับรถมินิบัสเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตามกฎหมายขนส่งนะครับ ตัวมินิบัสเนี่ยจะต้องมีระบบเบรก ABS นะครับ เรามีมาให้แล้วนะครับ พร้อมมาให้เลยนะครับถูกกฎหมายแน่นอน แล้วก็สามารถจดทะเบียนได้เลยนะครับ ผมเป็นระบบเบรก ABS นะครับ มาพร้อมกับระบบกระจายแรงดันน้ำมันนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีซูซุจะมีเบรก ช่วยเบรกนะครับช็อคเบรกนะครับ ผมเบรกไอเสียนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันนี้พามาดูแชสซีก่อนแล้วก็แชสซีเราแข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ แน่นอนใหญ่กว่าปกตินะครับ ผมใหญ่กว่าอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงนะครับ เราไม่เปรียบเทียบนะครับ มีอะไรอีกล่ะที่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาพร้อมแบตเตอรี่เนี่ย2ลูกเลยนะครับใช้แบตเตอรี่2ลูกนะครับ เครื่องยนต์150 แรงนะครับมาพร้อมกับเกียร์นะครับ smooth กันมากนะครับ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอีซูซุนะครับ ดูแลหลังการขายด้วยนะครับ รับประกันนะครับ 200,000 กิโลไปเลยนะครับ หรือเข้าสู่บริการทุก 20,000 โลนะครับ อันนี้เราดูแลให้ทั้งค่าแรงนะครับ ดูแลให้ทั้งค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทั้งต่างๆ ตามวงรอบที่ลูกค้าจะเปลี่ยนนะครับ ดูแลต่อให้เลยนะครับ ก็ 200,000 กิโลทุก 20,000 โลนะครับ ก็ประมาณ 5 ปีดูแลให้นะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าที่มาเข้าตามเงื่อนไขเราแล้วนะครับ เราดูแลเครื่องยนต์ต่อให้อีก 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง โอ้โห สุดคุ้มนะครับ เหมาะกับทุกท่านท่านที่ใช้รถวิ่งรถประจำทางนะครับ รถ20ที่นั่งเหมาะมากเลยนะครับ อันนี้ดูแลให้ท่านตลอดนะครับ ก็ ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับ ของดีไม่พูดมากนะครับ ผมนี่เห็นแชสซีแล้วนะครับ เห็นแชสซีแล้วความพิเศษของแชสซีแล้วนะครับ ดียังไงของเราเป็นยี่ห้อเดียวนะครับ ที่มีแชสซีมาให้สำหรับมินิบัสนะครับยี่ห้ออื่น คิดว่าน่าจะยังไม่มีนะครับยี่ห้ออื่นจะเป็นสำเร็จรูปมาให้แล้ว เป็นตัวรถมินิบัสมาให้เลยทำไมเราถึงทำแชสซีออกมาให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า ความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่เหมือนกัน ลูกค้าชอบหน้าแบบนี้ ชอบหน้าแบบไฟหน้าแบบนี้ รูปทรงอย่างนี้นะครับ ขนาดที่นั่งยังไงสีสันยังไงนะครับ เรามาขึ้นได้หมดนะครับ แล้วก็เราใช้อู่นะครับ ที่มีความมาตรฐานนะครับ แล้วก็ เขาต่อมานานแล้วเป็นอู่แรก ๆ เลยด้วยซ้ำที่ต่อรถมินิบัสนะครับขนาด 20 ที่นั่งนะครับ อู่จงเจริญบัสนะครับจำชื่อนะครับ อู่จงเจริญบัสอยู่ที่บ้านโป่งนะครับโชว์รูมผมก็อยู่ราชบุรีนะครับฉะนั้นเรื่องรถมินิบัสเรื่องรถบัสเนี่ย ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะครับ ในอำเภอบ้านโป่งเนี่ยเป็นอู่ต่อรถมินิบัสที่ผมคิดว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีอู่ต่อตัวรถตัวถังตัวรถบัสเยอะมากนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรฐานเรื่องความสวยงามนะครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยไม่ต้องห่วงนะครับราชบุรีเรามีให้ครบนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตัวรถที่ต่อเสร็จแล้วต่อนะครับอ่ะมาอาจจะไม่เห็นภาพนะครับ มาดูตัวรถต่อเลยนะครับผม อันนี้นะครับ ที่ผมพูดว่าลูกค้าเลือกแบบไหนยังไงนะครับเนี่ยไฟหน้าแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ พวกหน้าตาเนี่ย ลูกค้าไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับผม ชอบหน้าไฟตั้งไฟนอน เปลี่ยนได้หมดกระจังหน้าแบบนี้ไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับต่อไปนะครับ มาดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยครับพอต่อเป็นตัว มินิบัสขนาด 20 ที่นั่งแล้ว รูปทรงจะอยู่ประมาณนี้นี่ครับลองดูรถภายนอกก่อน ความสวยงามครับรถแล้วก็ได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ จดทะเบียนได้แน่นอน ผ่านขนส่งแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่ต้องเปลี่ยนรถนะครับ ผมก็ลองดูนะครับ ให้ดูข้างนอกก่อนเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันอีกทีดูไฟท้ายเข้ามา นี่ครับ ที่เด็ดเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ลูกค้าสั่งได้นะครับ ไม่เอาก็ได้ ราคาจะลดลงไปนะครับ แต่ มันมีข้อดีนะครับ ลูกค้าสามารถ ฝากของได้นะครับ เพิ่ม เรียกอะไรนะเพิ่มกำไรต่อเที่ยวให้กับลูกค้าได้นะครับ ช่องเก็บของต้องมีนะครับ ฝากหมูฝากลูกชิ้นฝากเป็ดฝากไก่ จะไปไว้บนรถก็ไม่ได้นะครับ ต้องไว้ช่องล่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรายได้เพิ่มเติมที่เราจะได้มานะครับ เพิ่มช่องได้ ดูช่องใหญ่โตเก็บของได้เยอะ นะครับ สวยงามครับ ครับผมไฟท้ายไม่ชอบแบบนี้เปลี่ยนได้ ดูได้นะครับ ช่องเก็บของด้านข้างก็มีนะครับ มาให้ดูนี่ครับ มีให้นะครับเก็บของด้านข้างให้ นี่ครับช่องมันต่อกันเก็บของด้านข้างได้เพิ่มนะครับ ช่วยให้ลูกค้านะครับ เพิ่มผลกำไรต่อเที่ยวได้นะคุ้มค่ามากขึ้นนะครับของอีซูซุนะครับ ในช่องเก็บแอร์เก็บแบตนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในผมเริ่มจากประตูก่อนเลยนะครับประตูเป็นระบบไฟฟ้านะครับควบคุมที่คนขับนะครับผมอันนี้นะครับประตูไฟฟ้า นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ อ้าวตามมาดูข้างในดีกว่านะครับ อ้าวข้างในนี้ จะเงียบนิดนึงโหชอบเลยวันนี้มาบุกถึงอู่ครับก็เลยเสียงดังนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไปห้ามเรื่องเสียงไม่ได้นะครับก็อาศัยเสียงดังนิดนึงนะครับให้ดูภายใน อันนี้นะครับเป็น NPR 150 แชสซีมินิบัสนะครับผม ขนาด 20 ที่นั่งนะครับมาให้ดูนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเลือกสีได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ครับเป็นรถทางเลือกนะครับเลือกได้ทุกอย่างเลยเลือกสีเบาะเลือกสีผ้าม่านเลือกช่องการวางจัดวางต่างๆเลือกระบบหลังคาจิ๊กซอว์นะครับเลือกแบบไหนนะครับ ราคาก็แล้วแต่ลูกค้า option ที่ลูกค้าเลือกนะครับหลายๆแบบ ถ้า full option เลย นะครับก็ราคาประมาณ2ล้านนิดๆนะครับทั้งตัวรถทั้งหมดเลยนะครับประมาณ2ล้านนิดๆผมยังไม่พูดราคาแล้วกันเพราะว่าราคาเนี่ยมันขึ้นลงตลอดเพราะว่าอยู่ที่ลูกค้าเลือกแบบไหนนะครับก็อยากให้เรามาดูกันก่อนมาคุยกันก่อนนะครับ ภายในสวยงามนะครับผมลองดูนั่งสบายครับ นี่เบาะรุ่นใหม่ผมอยากนำเสนอเบาะตัวใหม่จังเลยรุ่นใหม่นะครับเบาะเป็น สามารถเอียงนอนได้มากขึ้นนะครับ ลูกค้าติมาว่าเฮ้ยตัวที่แล้วเราเอียงได้น้อยลงได้น้อยไม่ได้น้อยเลยน้อยน้อยไปก็เลยทำให้มันสามารถเอียงนอนได้มากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยครับปกตินะครับปกติ ปรับได้ นะครับได้นะมาถึงนี่เลยนะครับ สามารถ สะดวกสบายมากขึ้นนะครับลูกค้านะครับ วิ่งงานประจำอยู่แล้วก็ยังสามารถไปรับงานนอกได้อีกรับรองได้เลยนะครับลูกค้าที่ไปกับท่านนะครับจะต้องชมว่าโหรถพี่เจ๋าจริงๆสวยงามแล้วก็นั่งสบายนะครับรับรองได้เลย ได้ด้วยนะครับแล้วก็วิ่งประจำตามเส้นทางของลูกค้านะครับที่เปลี่ยนจากรถ อะไรนะรถตู้นะครับรถตู้ขนาด13ที่นั่งถ้าผมจำไม่ผิดนะมาเป็นขนาด20ที่นั่งนะครับสะดวกสบายมากขึ้นนะครับลูกค้ารอขึ้นรถพี่แน่นอนนะครับตรงนี้เห็นรถแล้วถึงความสวยงามลองดูครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายความสวยงามภายนอกในรถนะครับขอโทษที มีเข็มขัดนิรภัยทุกจุดนะครับตามขนส่งกำหนดนะครับผม นะครับลองดูครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวหนูถ่ายจากด้านหลังมาข้างหน้าเลยจ้า นะครับให้ดูนะครับถึงความสวยงามผ้าม่านไม่ชอบสีนี้เฮ้ยต้องเอาสีนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผ้าม่านก็มีหลายเกรดหลายราคาหลายสีแล้วแต่เลือกถูกโฉลกนะครับ แม้กระทั่งสีรถภายนอกนะครับ ลูกค้าไม่เอาสีขาว ลูกค้าอยากได้สีอะไร เปลี่ยนแปลงได้นะครับ สามารถทำได้นะครับ คือข้อดีของรถที่มาจากแชสซีลูกค้าสามารถเลือกตัวถังที่จะต่อเองได้นะครับผมไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะครับ ปกติก็คือขายอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถนะครับมินิบัสนะครับ เพื่อไปแทนรถตู้นะครับ หรือ ใช้ในการรับส่งผู้โดยสารอะไรต่างๆนะครับ ลองดูนะครับ NPR นะครับ Isuzu NPR 150 แชสซีมินิบัสนะครับ แล้วก็มาบวกกับการต่อตัวถังของอู่จงเจริญด้วยนะครับ ผมเชื่อที่อู่จงเจริญแหละเพราะผมต่อที่อู่จงเจริญนะครับ ลูกค้าผมไม่ค่อยบ่น ลูกค้าผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องการต่อตัวถังนะครับ ถึงมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ทางอู่เขาก็ดูแลให้นะครับ เรื่องเครื่องยนต์มีปัญหาทางเราก็ดูแลให้นะครับ อย่าลืมนะครับ ของเรานะครับมีศูนย์บริการทั่วประเทศนะประมาณ 250 แห่งทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าได้ทั้งหมดนะครับ เข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าซื้อรถที่ผมแล้วนะครับ ที่ราชบุรีแล้ว พี่จะเข้าที่ไหนก็ไม่ได้ไม่เขาได้หมดนะครับเขาได้หมดนะครับ เพราะว่าการรับประกันเนี่ย ได้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อรถที่ผมพี่ไปวิ่งอยู่ใต้ต้องกลับมาเข้าที่ผมอีกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เข้าได้ทั่วประเทศนะครับ แล้วมีศูนย์บริการที่สามารถรองรับรถพวกนี้ได้นะครับ อย่างน้อยประมาณ 250 แห่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เยอะมากนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็คิดถึงรถมินิบัสนะครับ คิดถึง ประกิตนะครับ ผมเอนะครับ เอประกิตมอเตอร์นะครับ ผมอยู่สาขาโพธารามนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ